ช่างต้นตัวนี้มีอะไรมาใหม่ดูแล้ว ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเลยแหละช่างต้น
รุ่นนี้เหรอคุณลูกค้าสั่งพิเศษ พิเศษก็คือหนึ่งเลยเนี่ยหัวเตียงขยาย ให้ดูแล้วหนาขึ้น
อ๋อ
ปกติด้านบนหัวเตียงเมย์ไปดูใกล้ๆตรงนั้นนะปกติด้านบนหัวเตียงเนี่ยมันจะกว้างอยู่ประมาณ10เซนแต่คุณลูกค้าท่านนี้สั่งให้มันกว้างถึงประมาณ15เซน ก็คือขยายเพื่อที่จะใช้เต้ารับไฟจากที่ติดด้านข้างมาติดไว้ด้านบนแบบนี้
อืม อืม
อันนี้จะเป็นงานสั่งทำนะคุณลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งได้ต้องการเต้ารับไฟมาไว้ด้านบนแบบนี้จะเพิ่ม2ตัว 3ตัวสามารถใส่ได้หมด
ว้าว อ๋อ โอ้โห
นะใส่ได้ตามใจชอบเลยขอให้สั่งมาแล้วกันแล้วดูเบาะหัวเตียง กับโครงเตียงส
อืมี
ดำเหมือนกันแต่ใช้วัสดุไม่เหมือนกัน
โอ้ใช่ใช่อืม
นะ ตรงนี้จะเป็น วัสดุงานผ้ากำมะหยี่
อ๋อ โอ้เวลาเราพิงก็จะให้ความรู้สึกว่านุ่มกว่า
แล้วก็ นุ่มกว่าแล้วก็โครงเตียงเป็นงานหนังเอาไว้แบบทำความสะอาดง่าย
อืมจริงจริง
ส่วนตรงเบาะหัวเตียงเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยถ้าใครได้ติดตามเนี่ยคือเบาะรุ่นนี้มันจะนูนมากกว่านี้เห็นไหมแต่คุณลูกค้าเนี่ย
อืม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 
request มาต้องการที่จะแบบปาดให้เรียบ
อ๋อ อันนี้มันเหมือนมันเอนนิดๆเนาะช่างเนาะ
ใช่ใช่อ๋อคือเวลาเราวางที่นอนแล้วนั่งพิงเนี่ยคือเอนพิงได้เลยเรียบๆแบบนี้คือไม่นูนขึ้นมา
โอ้ใช่ใช่ใช่ อืม
อันนี้เป็นวัสดุงานผ้ากำมะหยี่ตัดด้วยงานเส้นสีทองแบบนี้คุณลูกค้านะฮะชอบแบบไหนเนี่ยสามารถสั่งได้เลยนะสำหรับ
อืม
option ตรงนี้แล้วก็ตรงช่องนี้ใหญ่ขึ้นเห็นไหม
อืม อืม
ช่องนี้จะใหญ่ขึ้นนะลองเมดูจี้ดูใกล้ๆเห็นไหมมีช่องใหญ่ขึ้นลูกลิ้นชักดูยาวขึ้นลึกขึ้นแบบนี้เห็นไหมื
อืมใช่ใช่ อ ม
ใบใหญ่ขึ้นนั่นแหละก็คือคุณลูกค้าสั่งขยาย ความหนาของหัวเตียงลูกลิ้นชักก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นไปด้วยแผ่นชั้นตรงนี้
อืม อืม
หนาขึ้นด้วยตรงช่องเก็บของก็จะใหญ่ขึ้นด้วย
ว้าวหูยแอบเก็บขนมได้เยอะเลยล่ะ
นี่เห็นไหม เก็บของต่างๆได้เลยใครชอบงานแบบนี้นะครับยังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินต้นไม้กับแอดมินรถเมย์ได้เลยนะทาง inbox นะครับยังไงสนใจก็สามารถเข้ามาชมสินค้าจริงได้ที่โชว์รูมนะครับสามารถนัดวันได้ถ้าหากไม่สะดวกมาก็ทางช่องทาง LINE TikTok IG Facebook ต่างๆสามารถติดต่อได้เลยครับพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบาย